ชีวิตช่วงนี้มันยาก แบบว่ายากมากๆงานไม่เสร็จก็เลยต้องลาตี 4จะเสร็จหรือเปล่าไม่ทราบ เพราะชีวิตมันไม่ง่าย ถามพี่คนนี้ดูได้ meeting กันเช้ายันบ่ายแต่ทำไงได้ค่าลูกต้องจ่าย
ลูกไปเล่นตรงนู้นก่อน
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง ก็ชีวิตมันต้องดิ้น สัมภาษณ์ต้องรีบ มาพร้อมถุงเท้ามงคลสีซิ่ง สายแล้วต้องวิ่ง แต่ใจต้องนิ่ง อู้ช็อตนี้ Amazing ประประประ ยังปั่นยังแฮงยัง dark ยัง sad โอ้ชีวิตมันอย่าง sad อะชีวิตมันอย่าง bad อะ
อ่ะเล่นเล่นเล่นเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวขอทำงานก่อน
ขอร้องดูให้ผมหน่อย
Congrats
มีพอร์ตเต็มเลยนะครับ
บัณฑิต
พี่
Welcome to real life แค่พอร์ตมันยังไม่พอเพราะประสบการณ์เขาก็ต้องใช้ มันยากใช่ไหม โอ้ ก็ชีวิตมันแย่มันแย่ทุกแง่เหนื่อยมากแน่ๆ มันท้อมันแท้มันรอมัน แต่ถึงชีวิตจะไม่ว่าง อย่าลืมว่าเรายังมีของว่าง มือง่ายๆไม่ยาก ให้ชีวิตได้พักสักบ้าง เราจะได้มีพลังกลับมา ไม่ทำเรื่องยากๆที่ค้างคา เติมกำลังใจเป็นครั้งครา เย่เย่ เต็มอิ่มทุกช่วงเวลา กับเมนูของว่างจากห้าดาว ห้าดาว